ปริตวานามตังสมตาทันตาอวิคิตตาจิตตาเปรตังพนันตุสักเคฆมจะรูเิกิริสิกะราตาเทจันตลลขิวิมานี ทิเบรเทิจขาเมตรวนาคาเนคิหวทุมีเขตเตมภุมหาจายันตุเทวาชลาธลาวิสเมยคคันทัพพนาคาติดทันตาสันติเกยังวนิวารา ว่าจะนางสาทบุเมสุนันตตธรรมสวรราโลอายมพัทธันตาธรรมสวรราโลอายมพัทธันตาธรรมสวรกาโลอายมพัทันตา